สวัสดีครับ ผม H A K Hut Anurak นะครับผม วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาที่ Fit One Gym นะครับที่อุดมสุข จะมาพามากันฝึก biceps นะครับแล้วก็ tricep เป็นเอ่อ off season program นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปสู่โปรแกรมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับแฟม
สวัสดีครับ
โอเค
อ่าสวัสดีครับ
อ่ะแนะนำเพื่อนๆหน่อย
แนะนำ
แนะนำตัว
อ่าสวัสดีครับอ่าผมแฟนนะฮะ
อืม
จากฟิตวันยิมครับ
โอเคที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนพี่วัน
อ่า ฟิตวันยิมตอนนี้อ่าอยู่อุดมสุขครับ
แนะนำเพื่อนๆอุดมสุข
อยู่ที่อุดมสุขสถานอ่า บี ที เอส อุดมสุขครับ
วันนี้ชิวๆนะครับ ก็วันนี้ช่วงนี้ผม off season ใช่ไหม ก็ช่วงนี้ประมาณเดือนธันวาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพี่มีโปรแกรมน่าจะประมาณเมษา ก็ยังเพิ่มกล้ามเนื้อได้อยู่นิดนึง
ได้อยู่
อ่า วันนี้แนะนำพี่ท่าไหนบ้าง
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเปิด biceps ก่อนครับ แล้วก็ค่อยตามด้วย
อืม
tricep ก็อันเนี้ยคือจะเป็นตารางที่จะครบครบครบทุกมัด ก็คือเน้นเน้นเหมือน
อืม biceps มีกี่มัดสองมัด
อ่ามีสองมัดแต่ว่าอันเนี้ยเราจะเล่นเหมือนครบทุกมุม
อืม
อ่ามากกว่า
บางคนเข้าใจว่า biceps อ่ะมันมีแค่สองมัดใช่ไหมหรือบางคนเข้าใจว่ามันก็คือกล้ามเนื้อ biceps แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราเล่นหลายๆมุมอ่ะคือมันเก็บมีมิติมากขึ้นใช่ไหม
อืม อ่าใช่จริงๆคือเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของ biceps หรือแขนเนี่ย
อืม
มันก็จะว่าไปถึงตรงช่วงชิ้น forearm ด้วย
ครับผม
อ่ามันก็จะมีกล้ามเนื้อเข้ามาอีกนู่นนี่นั่นว่ากัน
อืม ได้ โอเค งั้นเราไปลุยกันเลย ท่าแรกเป็น incline dumbbell
ครับ
อันนี้มีเทคนิคอะไรพิเศษไหม
อ่าเวลาอย่างแรกเลยเวลาเซตเบาะครับ
อืม
อันเนี้ยคือตามปกติผมแนะนำให้เริ่มที่หกสิบองศา
อืม
ก็คือมันจะตั้งสูงกว่านี้หน่อย
โอเค
แต่วันเนี้ยเราอะเล่นสี่ห้าองศา
สี่ห้าองศา
ใช่ครับ
ต่างกันยังไงหกสิบกับสี่ห้า
คือส่วนใหญ่อะคืออยากให้เริ่มที่หกสิบองศาเพราะถ้าเกิดถ้าเกิดมันเป็นสี่ห้าองศาแขนมันจะยิ่งยืด
อืม
ก็คือยิ่งยืดอะบางทีมันจะมันจะยิ่ง feel ยากก็คืออยากให้เริ่มต่อจากตอนที่มันหกสิบองศาก่อน
อืม อ๋อ เริ่มจาก
มันง่ายกว่าเนี่ยครับคือเวลาที่เราก่อนจะลงเนี่ยให้เราอะเก็บสะบักเยอะๆเลยเยอะมากๆอ่ะพี่นะเตรียมเตรียมไว้เลยเออแล้วเก็บสะบักอ่ะแล้วเราค่อยลงอย่างนี้เออ
อืม อืม
ทีเนี้ยครับคืออ่าในท่าเนี่ยเวลาเราเวลาเราเปิดแขนออกมาเราจะไม่ curl ตรงซะทีเดียวกับกับไหล่เราจะเปิดออกมาประมาณยี่สิบถึงสามสิบองศาอ่ะพี่ลอง
อืม
curl ขึ้นมา แล้วเวลาเรา curl เนี่ยครับคือก็ให้เราคิดซะว่าเหมือนเวลาเรา curl เนี่ยดัมเบลอ่ะมันจะเข้ามาที่หัวไหล่ของแต่ละข้างอ่ะแบบนี้ก็จะ
อืม
feel ง่ายกว่าแล้วตอนลงก็คือ อ่ะเดี๋ยวผมขอกล้องตรงนี้หน่อย ให้ดูด้านข้างเออ ก็คือจากด้านข้างตรงเนี้ยเราจะยืดลงมาสุดเลยคือเราเน้นตรงนี้
อืม
ตรงนี้ให้ยืดลงมาก่อน
อืม
คือบางคนเล่น ผมเห็นบางบางทีเล่นกันแล้วเหมือนอันเนี้ยอ่ะจะลงกันมาไม่สุดแล้วก็เหมือนอยู่แค่นี้
อ๋อ อ๋อ
ให้เราเน้นที่ตัวแขนท่อนบนก่อนว่าต้องลงมาฉากครับอ่ะตรงนี้เนาะอ่ะ
นี่กี่เซตนะ
อ่าอันเนี้ยครับเราจะไต่ไปเรื่อยๆก็คือตอนแรกก็คือ จะ warm ก่อนประมาณเซตถึงสองเซตแล้วก็ เซตจริงสี่เซต
สี่เซต
อ่ะไอ้ไอ้คำว่าเซตจริงเนี่ยคือคือเวลาเรานับอะเราจะนับตรงที่เราเล่น fail
ครับ
fail ก็คือหมดก็คือหมดจริงๆ
อืม
สี่เซตก็จะไต่น้ำหนักตั้งแต่ประมาณ rep ประมาณสิบห้าครับสิบห้าถึงแปดประมาณนี้สิบห้า สิบสอง สิบ แปด สี่เซต
ท่าที่สองครับผม
ก็อันนี้คือเป็น preacher curl ครับแต่ว่า เราเลือกใช้บาร์ตรง
อืม
จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นบาร์ใหญ่ก็ได้คือเป็นบาร์ตรง
ทำไมถึงไม่เอา bar easy อ่ะ
คือ ผมมองว่าโดยส่วนตัวแล้วอะ สมมุติว่าถ้าเกิดเรายืน barbell curl นะ สำหรับผมอะบาร์อันใหญ่อะคือจะเรียกน้ำหนักได้หนักที่สุด
อ่าใช่
ซึ่งผมอะมองในจุดนี้คือถ้าเนี่ยเรากะมาเก็บ mass โดยรวมก็คือเลยเลือกบาร์ที่เราเล่นได้หนักที่สุด
อ๋อ pressure แต่แฟมเน้น mass
ใช่ใช่คือเราเราเราไม่เน้นจับแค่เพื่อเป็น long หรืออะไรอย่างนี้
ดู ดูดูเน้น mass
ก็ผมบอกนิดนึงว่าที่เราเป็น preacher อันนี้เพราะว่า เวลาเราเล่น bicep อะครับมันจะ มันจะมีสองหัวก็จริงแต่ว่า bicep เราอะมันสามารถเล่นได้จากในหลาย position
ครับผม
ก็คืออันแรกเราเปิดไป incline อะ
อ่า
เขาเรียกว่ามันเป็น position ที่ bicep เราอะยืดมากที่สุด
ครับผม
หรือว่าเรียกว่า lengthen position ก็คือจุดที่ bicep เรายืดที่สุดตรงนี้
ครับ
ส่วนมาท่าเนี้ยจะเป็นจุดที่แขนเราอ่ะมันจะเข้ามาอย่างนี้
อ่าใช่เพราะมันล็อกไว้
ก็คือจะเป็น position ที่เรียกว่า shorten ก็คือเราเล่นในจุดในที่
ครับ
bicep อ่ะมันสั้นกว่าตรงนี้
ครับผม
ก็คืออย่างแรกคือเราเล่นตามฟังก์ชันด้วยเหมือนกันอ่าก็จะประมาณนี้
โอเค
เพราะว่าท่าเนี้ยพอเรามาดูตามฟังก์ชันตรงเนี้ยแล้วอ่ะ เวลาเราเล่นนะครับตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้ peak มากมากขึ้นไปอีก
มากกว่าตัวนั้น
ก็เรียกได้ว่ามากกว่ามากกว่า barbell curl ธรรมดา นี่อยากให้ทุกคนดูนะคืออันเนี้ยพี่ฮาร์ดเล่นเสร็จสองข้างจะเห็นว่ามันไม่หลุดออกมาเลยทั้งที่เราไม่ได้ใส่ตัวล็อกเนาะเพราะว่าคือเวลาเล่นอ่ะเราต้องให้ความสำคัญเรื่องการ
อ่า
balance แล้วก็การฝึก balance ด้วยครับถ้าเราใส่ตัวล็อกอยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่รู้เนาะแต่ของพี่ฮาร์ดที่ฝึกจนนิ่ง
อืม
ไม่หลุด
ท่าที่สามแล้วครับเป็นเคเบิล
อ่ะท่านี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเป็น จะเป็นท่า mass เหมือนคล้ายๆกับว่าเหมือนคล้ายๆ bar barbell curl อ่ะใช่ก็คือเหมือนเรียกได้ว่าเป็นท่า
Standing
standard ในการสร้าง mass ทั้งหมด
แต่มาใช้เคเบิลเพราะ
ใช่เพราะว่าเราเราเล่นไปพวกของ
อืม
เราเล่นในพวกอันนั้นเป็นไปหนักแล้วตรง free weight ตรงนั้นใช่นั่นคือตรงเนี้ยมันจะ tension มันจะกำลังพอดีครับ แล้วก็เราเล่นเล่น rep ประมาณ สิบสองถึงแปด hypertrophy
แล้วเทคนิคมีอะไรส่วนตัวไหม
ธรรมดา แค่เหน็บศอกพอเหน็บศอกให้ได้
หนีบศอกพอ อันนี้กี่ทีนะครับ
อันนี้สิบสองครับ
เดี๋ยวลดให้พี่สักสองเบอร์ <laughs> ยกไม่ไหวอ่าโอเคจับประมาณนี้
ใช่ใช่จับตรงนี้
อ่ะแล้วหนีบศอกมาเนี่ย
standard อืม
เอาละโค
อืมน้ำน้ำหนักลงที่ส้นเท้าตลอดเนี่ยเออ
ส้นเท้านะ
ไม่ก็คือพอยก็คือเวลาที่เราปล่อยตัวเรามันจะเอนมาข้างหลังตามธรรมชาติเออเออนั่นแหละเอออย่าไปงอตัวไปข้างหน้าเออนั่นแหละถ้าอย่างเงี้ย biceps มันทำงานตลอดทั้ง motion
นี่ท่าสุดท้าย biceps แล้ว
อ่ะอันนี้ท่านี้จะเป็นเทคนิคพิเศษครับมันจะประกอบไปด้วยสามท่า
อืม
อ่าเป็น tri-set ทีเนี้ยคือสามท่าเนี่ยเราจะจัดเรียงเอาไว้ให้มันใช้น้ำหนักเดียวกันทั้งหมด
อืม
อ่ะโอเคคือมุมแรกเลยอ่ะอ่ะพี่ฮัทเดี๋ยวสาธิตหน่อยครับ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวกล้องตรงนี้ครับเออมุมแรกคือฮึบขึ้นมาเปิด
ดีอย่างเงี้ย
อ่ะใช่มุมเนี้ยคือมันจะมีการบิดแขนโอเคอ่ะเนี่ยลงขยับลงเออนั่นแหละเออมุมแรกคือมันจะเป็นมุมในการบิดแขนของ biceps ก็คือที่เราเล่นมาทั้งหมดเนี่ยมันแค่สามท่ามันยังขาดมุมนี้มุมหนึ่งคือมุม supinate ในการในการใช้มันก็คืออีกฟังก์ชันหนึ่งของ biceps ก็อันนี้ก็จะมาอยู่ในท่าแรกครับ
กี่ทีครับ
แปดครับอันนี้น่าจะเป็นแปดประมาณแปดถึงสิบท่าละแปดถึงสิบอ่ะเสร็จแล้วก็ท่าต่อมาอันนี้อ่ะปึ๊บเออท่านี้ครับคือก็มันจะเปิดอ่าจะจะเป็น rope ดึงชิดตัวแบบนี้แล้วก็ตอนที่มันทำงานเนี่ยเราจะได้มัดนี้อันนี้ด้านข้าง brachioradialis อ่าจะเป็นมัดเดียวกับที่เราได้กับ hammer ครับแล้วก็อันสุดท้ายคือพอเราเริ่มหมดแล้วก็จะเป็นท่าที่สั้นที่สุดก็คืออันนี้ก็กดชิดตัวดึงเข้า
แขนจบไปแล้วต่อไปเป็นหลังแขนมีท่าอะไรบ้างครับ
หลังแขนของเราจะมีสี่ท่าครับก็ในสี่ท่าเนี่ยก็คือเราจะเป็นโฟกัสที่ว่ามีการเคลื่อนไหวของ tricep ครบทุกมุม
อืม
อ่ะก็จะมีก็จะมีมุมมุมมุม push down อย่างนี้ก่อนแต่ว่าท่าแรกอ่ะเราจะไปเล่นเคปเอ่อ
โอเค
kick back
อืม
เป็น cable kick back จากสองฝั่งเพื่อเน้นไอตัว tricep ด้านข้างตรงนี้ lateral head อ่ะทีนี้ก็เสร็จแล้วเราจะไปเล่น one arm overhead ครับอันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งเพราะว่า tricep เราตั้งฉากขึ้นสุด
อ่า
มันให้โดน long head เยอะหน่อย
ครับ
อันนี้ท่าสามเราจะไป Smith close grip bench เป็น press ท่านี้ผมถือว่าสำคัญเพราะเป็นท่าที่เน้น mass ของ tricep ทั้งหมดอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปจบด้วย dip
อ่า
อ่าสุดท้ายก็เก็บไอตัวตัวเนี้ยครับมันจะเป็น tricep อีกอีกชิ้นหนึ่งชิ้นที่สาม medial head ก็ close grip วันนี้นะครับก็คือแนะนำจับประมาณประมาณไหล่แคบกว่าไหล่เล็กน้อยก็ได้ครับประมาณนี้ จับแคบเกินไปไม่ไม่ work ครับมันจะข้อมือมันจะมันจะหนักเกินไป แล้วก็เน้นบีบศอกชิดตัว ท่านี้ชิว
เมื่อกี้ผ่านไปสองท่านะครับ เป็น basic เป็นเอ่อ overhead กับอะไรนะเอ่อ
อ่า close grip
อ่าเมื่อกี้มันเน้น long head ใช่ไหม
long head
dip dip ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ อันนี้คือจะเป็นท่าที่เราเอาไว้มาเก็บแล้ว ก็ ก็ท่าเนี้ยครับคือตามหลักแล้วคือมันจริงๆพวก tricep ส่วนใหญ่มันก็แยกกันไม่ค่อยได้ครับ มันแค่ว่ามันจะเน้นหัวไหนมากกว่าเราเล่นอ่ะเราไม่มีทางแยกมันได้จากสามหัวเออส่วนใหญ่มันทำงานพร้อมกันอยู่แล้วครับ
อืม อืม
แต่ว่าพอเป็น dip อันเนี้ย มันจะใช้ตัว อันนี้ tricep อันหัวที่สาม medial head
อันนี้ คือ middle head โอเค
medial head เอ่อ medial head คือตรงเนี้ยมันดูเหมือนเล็กจริงๆ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคล้ายๆกับ brachialis ของ bicep ก็คือมันอาจจะไปอยู่ใต้ long head
อืม
อยู่ใต้ long head อีกทีนึง
เวลาเราฝึก
ใช่ เพราะคือยิ่งเราเล่นชิ้นเนี้ยชิ้นเนี้ย
เนี่ย
long head อะครับมันก็ยิ่งหนาไปด้วย แล้วเวลาที่เราเกร็งมันจะมีมิติเนี่ยชิ้นนี้เนาะ
อืม คือถ้าเราแข็งแรงก็ตัวเปล่าแต่ถ้าเกิดคนที่เพราะว่าท่าเนี่ยมันคล้ายๆ
ตัวเปล่า
compound บางคนก็อาจจะเล่นไม่ได้ก็ใช้เป็น
ใช่ครับ ใช่
assistant
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเล่นอันเนี้ยเพื่อเพื่อ tricep อย่างเดียวคือเราต้องเก็บศอกชิดตัว
โอเค
เชิดอกมองตรง
โอเค
ถ้าเกิดเราจะเอาอกก็คือต้องเปิดศอกมองลงตัวเอียง
สองอ่า ได้
อ่าโอเค
โอเคอันนี้เก็บอันนี้เก็บสองนะครับเล่นหลังแขนพอเราเข้าเซตสุดท้ายเรา drop drop ยังไงเอ่ย
ก็อันนี้ drop ก็คือเราเล่นตัวเปล่าก่อนครับพอเล่นตัวเปล่าหมดปุ๊บเราก็ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัว
ครับผม
assist ก็คือ
ครับ
เราใส่น้ำหนักเข้าไปมันก็จะไปชดเชยน้ำหนักเรา
อืม
อ่ะก็เหมือนกับเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
โอเคได้
ก็คือเราจะ drop สองรอบ
สองรอบ
เล่นเสร็จปุ๊บแล้วก็เพิ่มหนัก drop
อืม
แล้วก็เพิ่มหนักจริงๆมันก็คือลดน้ำหนักเออแล้วก็อีกรอบหนึ่ง
มาดูกัน ตัวเปล่าก่อนนะ
Alright.
ช่วย drop น้ำหนักเราเนาะ
ก็อันนี้ผมก็ใส่ประมาณยี่สิบ ก็เหมือนตัดน้ำหนักตัว โอเค อ่ะอันนี้ก็เพิ่มหนักอีกรอบนึง โอเค จะสังเกตว่าถ้าเกิดเราใช้เทคนิค drop set นะครับ เราจะไม่ force หรือว่าช่วยไม่ save กันเยอะ
ก็จบไปแล้วนะครับ หน้าแขนสี่ท่าหลังแขนสี่ท่า
สี่ท่าครับหลังแขนสี่ท่าครับ
อืม ทั้งหมดก็ประมาณ สามถึงสี่ เซต
ใช่
แต่ละท่า
ใช่ครับ แต่ว่าอ่าพอจำนวนมันเยอะทีเนี้ยเราอ่าจำนวนท่ามันเยอะผมอยากให้เราอะเซตไม่ต้องเยอะก็คือท่าละสามเซตก็พอ
โอเค
โอเคตามนั้น
ได้ แล้วก็ส่วนมากก็ biceps ที่ผมเห็นคือ Famp จะค่อนข้างให้ความสำคัญกับการ
การเก็บฟอร์มเก็บศอกเก็บ
การเก็บศอก ไม่ใช่ biceps triceps ก็เหมือนกัน
ฟอร์ม triceps ก็เหมือนกัน
เออ
ทั้งคู่เลยครับ
อืม เพราะว่าความหมายเวลาเราบีบศอกมันการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัน
อืมคือจริงๆผมเรียกว่าอ่าเวลาที่เราเล่นพวกหลังหรืออกพวกเนี้ย
อืม
มันจะมีการใช้ tricep ไปในแนวที่มันแบบเป็นเป็น
ใช่
power อยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นคือตอนที่เราเล่นแยกมันจริงๆอ่ะ
อืม
เราก็คือจัดให้มันอยู่ในฟอร์มที่มันแบบเป๊ะไปเลยมันก็จะเหมือนจะไปช่วยพัฒนาอีกทางหนึ่ง
อืม อืม
เพราะถ้าเกิดเรานึกภาพว่าถ้าเกิดเราเล่นหลังเล่นก็หนักเหวี่ยงนู่นนี่นั่นแล้วเราเล่นแขนก็เหวี่ยงอีกมันก็
อืม
มันก็ไปกันใหญ่หมดเลย
เพราะว่าถึงเราจะเป็นช่วง off season ก็จริง แต่ว่าเราสร้างขนาด แต่ว่าเราก็ต้องเอา detail ไปด้วยไปในตัวเลย
ใช่ครับ
อืม
สำคัญมาก
มันถึงจะออกมาสมส่วนนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยู่แถวนี้อุดมสุขสามารถเข้ามาเยี่ยมยิมนี้ได้นะ อยู่ตรงบี
ครับ
ที เอส
ติดติดกับ บี ที เอสอุดมสุขเลยครับ
ติดบี ที เอสชั้นสอง
ใช่ครับชั้นสองอยู่ในโครงการวันอุดมสุขครับก็คือเป็นโครงการที่เหมือนมีร้านอาหารมีร้านตัดผมอะไรก็คือติดอยู่ บี ที เอส เลย
อืม ก็เดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวเราจะแปะไว้ตรงข้างล่างนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ก็จบแค่นี้ครับผม ติดตามคลิปหน้า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ